สวัสดีครับ รีวิวสั้นวันละตัวกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ และวันนี้ข้าพเจ้าจะพาทุกท่านไปพบกับ เป็น SMP Super Mini Pla ตัวแรกที่ผมซื้อนะ คือเปิดลายด้วยตัวนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ ฮันฮัน นี่นะครับ หุ่น ชื่ออะไรมูเตคินะฮะจากขบวนการคาคุเรนเจอร์นะครับผม ก็ บอกเลยว่า เป็นการเปิดลายซูเปอร์มินิพลา ของผมแล้วก็หลังจากนั้นก็ยาวเลยนะฮะ ตอนแรกถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นไดจูจินนะที่ออกมาตัวแรกแล้วก็ไม่ได้ซื้อนะก็ไม่ได้จองไม่ได้อะไรนะฮะเพราะว่าด้วยความรู้สึกว่ามันก็คือ Candy Toy เราเคยเล่น Candy Toy ของเก่าซึ่งมันขยับได้น้อยนะฮะทีนี้พอเราเห็นว่ามันเป็นเขาก็โปรโมทแหละว่ามันขยับได้เยอะแยะอะไรอย่างนี้นะกว้างขวางอะไรอย่างนั้นเลยนะ แล้วก็เราก็รู้แหละว่าด้วยวิทยาการสมัยใหม่ก็แน่นอนครับการทำ Candy Toy ให้มันแบบออกมาขยับได้กว้างขวางหลากหลายอะไรขนาดนี้มันก็เป็นเรื่องปกตินะ เราก็ไม่ได้ไปตู้หูอะไรนะเพราะว่าก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยอยากเปิดเพราะถ้าเปิดเดี๋ยวกลัวว่ามันจะยาวหรือเปล่าแล้วก็ของประกอบที่ดองเอาไว้ตอนนั้นก็ค่อนข้างเยอะนะฮะค่อนข้างเยอะก็เลยปล่อยผ่านไดจูจินไปนะครับผมจนเนี่ยเขาปล่อยภาพโปรโมทมานะฮะแล้วก็เห็นว่าไอ้เป็นตัวเนี้ยคือตัวเนี้ยมันมีความรู้สึกตั้งแต่สมัยตอนหนุ่มๆแล้วตอนนั้นเห็นที่เป็น DX ขายตามห้างนะฮะเราก็รู้ว่าอ่ะตัวเนี้ยหุ่นของคาคูเรนเจอร์นะฮะ ผมไม่รู้นะว่าอันไหนใช้หุ่นหลักหุ่นเสริมอะไรผมไม่รู้นะเพราะไม่เคยดูแต่เรารู้สึกว่าเราทำไมเราดูชอบไอ้ตัวเนี้ยมันรู้สึกว่ามันแปลกอยากรู้ว่ามันแปลงร่างยังไงวะเพราะว่าเห็นในรูปเนี่ยก็เหมือนกับแปลงเป็นหุ่นแล้วก็แปลงเป็นปราสาทแล้วก็เอาปราสาทอะมารวมกันได้ด้วยอะไรอย่างนี้เราก็อยากรู้ระบบนะฮะมันเป็นความใคร่รู้อยากรู้ระบบการแปลงร่างอย่างเดียวเลยนะครับว่ามึงทำอย่างไงมันถึง มารวมกันเป็นหุ่นอย่างนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อนะครับซื้อเพราะว่าอยากรู้ระบบเท่านั้นเลย ก็พอซื้อมานะฮะตัวเนี้ยบอกตรงๆเลยว่า ด้วยความที่ มันเหมือนกับเราอยากลองมากกว่าที่จะอยากได้นะฮะอยากลองอยากรู้มากกว่าก็เลยไม่ได้มีความคิดที่จะทำสีทั้งตัวนะฮะเรียกว่าก็มันเป็นของเราอ่ะก็เอาง่ายเขาว่านะฮะเพราะว่าเราเคยแบบ ต่อกันดั้มแบบต่อดิบแล้วก็ แปะดีคอพ่นเคลือบเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคนี่หว่าเพราะฉะนั้นก็เลยใช้ทฤษฎีเดียวกันก็คือ ถ้างั้นก็ไม่ต้องอะไรมาก ขัดแค่จุดที่ต้องขัดจุดไหนที่ไม่ต้องขัดก็ไม่ต้องขัด <laughs> อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ ทำสีแค่ที่ต้องทำเท่านั้น ยกตัวอย่างแบบไอ้พวกแถบสีเงินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมก็จะทำ เนี่ยตรงแบบแถบสีเงินตรงเอวตรงสะโพกอะไรเงี้ยอันเนี้ยเราจะทำหรือว่าตรงสีเงินเนี่ยพลาสติกมันจะไม่สวยเพราะฉะนั้น part ที่เป็นสีเงินเราก็จะทำสีทั้งหมดนะฮะอันเนี้ยสนับทรงสนับอะไรพวกเนี้ยทำหมดนะฮะไอ้แถบสีทองตรงปราสาทอันนี้ก็ทำนะฮะ ตรงที่เป็นสีเงินสีทองทำนอกนั้นก็คือพ่นหมดเลยแล้วก็จะมีคลิปสีเล็กๆน้อยๆเนี่ยอย่างคลิปสีแดงเนี่ยก็ทำนะฮะแต่ว่าอันเนี้ยติ๊กเกอร์เลยติ๊กเกอร์แปะหน้าลูกกระตงลูกกระตาเนี่ยติ๊กเกอร์ทั้งนั้นนะฮะเนี่ยไอ้แถบตรงแขนนี่ก็ติ๊กเกอร์ตรงไหนแปะได้ก็แปะแบบเรารู้สึกว่ามันเล็กๆน้อยๆเราก็เลยแปะไปนะฮะแต่โดย base พื้นฐานก็คือ ไม่ได้ทำเลยก็พ่นเคลือบนะฮะพ่นเคลือบทำสีเงินสีทองนะฮะแล้วก็พอเลยบางจุดไม่ได้ขัดด้วยซ้ำไปอย่างที่บอกว่าจุดไหนที่แบบมันไม่ต้องขัดได้ก็ไม่ต้องขัดนะฮะมันก็จะมีบางจุดที่จะเห็นรอยตัดเกรดอยู่นะ แล้วก็พอซื้อมานะฮะ ประกอบแล้วพอเล่นแล้วนะครับ ใจแตกทันที ใจแตกทันทีเรียกว่าเปิดลายเลยนะฮะ เปิดลายเลยก็ ชอบเลยอ่ะแล้วตอนนั้นปรากฏว่า พอเราชอบแล้วทีนี้ยังไงอ่ะไดจูจินอ่ะคือมันออกไปแล้วอ่ะมันขายไปแล้วแล้วแบบตอนนั้นมันหาไม่ได้แล้วนะฮะปรากฏว่าไดจูจินลีนะครับผมจะด้วยความฮิตหรืออะไรก็ไม่รู้แหละไดจูจินลีเราก็ทีนี้ก็ยิงยาวเลยไดจูจินแต่ว่าตอนที่เป็น ยานของเมกะเรนเจอร์มั้งชุดนั้นไม่ได้ซื้อเพราะเราก็ไม่ได้ดูแล้วเราก็ไม่ได้อินอะไรขนาดนั้นไม่ได้รู้สึกว่า มันแปลงร่างยังไงเหมือนตัวนี้ไงไอ้อย่างตัวนี้มันมีความสงสัยไงก็เลยซื้อนะฮะและหลังจากนั้นก็ซื้อยาวแต่ว่าส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ พวก ทางโชวะมากกว่านะฮะไม่ว่าจะเป็นซันวันขั้นนะครับผม ไบโอแมนล่าสุดก็เดนจิแมนนะฮะที่แบบ ไปซื้อแบบงงๆนะฮะก็จะมี ของอะไรโกโก้ไฟมังวิกตอรี่โลโบนี่คือซื้อครบเซตเลยนะวิกตอรี่โลโบไลเนอร์บอยไอ้รถไฟยังไม่ได้ต่อเนี่ยนะกองอยู่แถวๆเนี้ยยังไม่ได้ประกอบเลยกูซื้อมาทำไมครบชุดเลยวะจริงๆจริงๆงงเพราะเรารู้สึกว่าไอ้หุ่นของไอ้วิกตอรี่โลโบมันเท่ไงเราก็เลยซื้อหรือว่าอย่างของกาโอเรนเจอร์เนี่ยเรารู้สึกแบบมันเราชอบแล้วเราก็เคยเห็นของเพื่อนรู้สึกชอบไอ้ที่แบบมันเป็นสัตว์แล้วมารวมร่างอะไรเงี้ยนะชอบก็เลยซื้อนะฮะเป็นแบบยุคเฮเซอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงจะซื้อแค่ตัวที่เราอยากรู้นะฮะไม่ได้ซื้อทุกตัว อ่ะทีนี้เดี๋ยวใครที่ไม่มีตัวนี้หรือว่าใครที่ไม่ทันนะฮะกับการที่มันออกมารอบใหม่แล้วก็ซื้อไม่ทันอะไรอย่างงี้นะมาเรามาดูวิธีการแปลงร่างของพี่เขากันนะครับทั้ง5คนที่เขาแปลงร่างเป็นหุ่นเนี่ยแล้วมันต้องพับอะไรยังไงนะจ๊ะมาเลยปึ๊บเปิดสิ หลุดออกมา หลุดดิ นี่ที่พี่สีแดงเนี่ยเขาจะซ่อนหัวหุ่นเอาไว้นะฮะเขาจะซ่อนหัวนกเป็นนกกระเรียนนะ แล้วเดี๋ยวก็พับแขน นี่นะครับแล้วก็เข้าไปปึ๊บ <laughs> ต่อไปเป็นขาอันนี้นะฮะก็ อันตัวเนี้ยจะยากหน่อยเพราะว่ามันต้องบิดเอาเนี้ยขึ้นมา ซึ่งมีคนเคยหักแล้วส่งมาซ่อมแล้วด้วยนะครับ ป้าบ เข้าให้ ติดสิโอเค โอเคได้แล้วได้แล้ว นี่นะฮะ ต่อไปก็คือแปลงเป็นขานะครับผม แปลงเป็นขาก็ต้องถอดเอาหัวออกก่อน อืดโอเคกางมางี้นะแล้วก็พับแขนเหมือนเดิมเลย แล้วก็ใส่ปิดเข้าไปปึ้ง ต่อไปก็นี่นะฮะนี่ ขามันเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็ดึงออกมา นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ลงไปให้สุดลงไปให้สุด ไปให้สุดแล้วมันก็จะมีเดือยมาติดกับตรงไอ้ตรง เกาะข้างสะโพกนะฮะ ก็เสียบเข้าไป ได้แล้ว ได้แล้วขาหนึ่งข้าง นี่คือขาอีกหนึ่งข้างนะครับ ถอดออกมาเหมือนเดิมเลยแล้วก็แบะข้างหลังมา ที่ชอบไอซีรีส์นี้อีกอย่างหนึ่งนะก็คือ part ที่มันมีมาให้นะฮะเขาจะพยายามแบบไม่ให้มันเหลือนะเนี่ยอย่างหัวเนี่ยถอดมาถ้าเป็นปกติแล้วก็อัดถอดมาเก็บใส่กล่องเลยใช่ป่ะแต่ปรากฏว่าอันนี้นะฮะแต่ข้างในมันจะมีรูนะฮะซึ่งมันก็จะเป็นทรงคล้ายๆหัวนะก็คือเราสามารถหยอดมันลงไปเก็บไว้ในนั้นได้นะครับผม เนี่ยไอ้สองอันนี้มันก็จะดูเป็นทรงปราสาทเลยนะ เข้าท่าเข้าท่านี่แล้วก็เอาขาประกอบไปก่อนจะได้ยืนได้ป๊าบเขาให้ ป๊าบเขาให้ นี่ได้ขาแล้ว ต่อไปเป็นแขนนะครับผม แขนก็ นี่ พับให้มันตรงๆกัน นี่แขนเนี่ยนะฮะแล้วก็ถกดันขึ้นมาดันขึ้นมาจะได้พับได้นะฮะ จับแขนนี้ให้มันตรงๆ ตึ๊บนี่ใส่เข้าไปแล้วข้างหนึ่งนะฮะอีกข้างก็เหมือนกัน ดันขึ้นไปตรงๆปึ๊บ นี่ก็ดันขึ้นมาได้แล้วนะฮะ ต่อไปก็เป็นนี่ขาล่างนะก็ประกบให้มันติดกัน นี่เอานี่พับขึ้นมาปึ๊บนี่ได้แล้วอันนี้ก็จะเป็นมือนี่กลางได้ด้วยนะ ได้แล้ว แขนซ้าย มา ใส่เข้าไป พลัง นี่แขนซ้ายมาแล้ว ต่อไปแขนขวา เหมือนเดิมนะครับจัดแขนให้มันตรงๆ นี่ได้แล้ว ข้างหนึ่ง ประกบเข้าไป หัวนกนี่นะฮะหัวนกกางปีกออกมา ฟืบ เรียบร้อยแล้วได้แล้ว และที่ บอกเลยว่าที่ทำให้เราต้องจิตใจแตกหักไปกับมันนะฮะไม่ใช่แตกหักสิต้องทำให้เราเปิดร้ายใจแตกไปกับมันเนี่ยก็เพราะว่าเนี่ยพอประกอบแล้วแบบจุดขยับมันก็ยังแบบค่อนข้างโอเคนะเนี่ยจุดขยับมันฟูมากเลยนะ นะ อ๋อขยายออกมาได้อย่างงี้ สุดสุด นะสุดนะเอวก็ยังแบบบิดได้อยู่นะ ถึงจะติดไปหน่อยยกขึ้นมาหน่อยก็น่าจะพอได้อยู่ นี่ข้างหน้าก็เปิดได้เพื่อที่จะได้แบบยกขาเตะได้ เอ้ นะ กระโดดแทงเข่า เรียกได้ว่าสนุกอยู่คนเดียว เรียกได้ว่าสนุกอยู่คนเดียวเลยกู อย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยว ถึงจะดูเทอะทะไปหน่อยนะฮะถึงจะดูเทอะทะไปหน่อยแต่ว่าพอเราเล่นแล้วเรารู้สึกว่าระบบอะไรพวกนี้แบบเอ้ย มันดีมากอ่ะมันดีกว่าไอ้แบบ Candy Toy ที่เราเคยเล่นตอน สมัยก่อนนะครับผม นั่นแหละหลังจากนั้นเราก็เลยใจแตกเราก็ซื้อมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้นะฮะ ก็เรียกได้ว่าซื้อมาจนประกอบไม่ทันนะเพราะเนี่ย ที่เห็นต่อดิบไดเดนจินนั่นเป็นของลุงเจนะของตัวเองยังไม่ได้ประกอบเลยยังไม่ได้ทำสีเลยอยู่ข้างหลังเนี่ยและเดี๋ยวยานเดนจิไทเกอร์ก็จะมาอีกแล้วก็ยังไม่ได้ทำอีกเหมือนกันนะฮะ อ่ะใครที่มีตัวนี้แล้วรู้สึกยังไงกับพี่เขาบ้างก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะฮะว่า รู้สึกอย่างไรอะไรอย่างไงถูกอกถูกใจกันขนาดไหนถูกอกถูกใจกันตรงไหนยังไงนะจ๊ะก็จะรออ่านเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็นี่ก็คือรีวิวสั้นวันละตัวของผมวันนี้นะฮะกับคุณมูเตคิของขบวนการ คาคูเรนเจอร์นะครับผม ตอนหน้าจะเป็นตัวอะไรยังไงก็ฝากติดตามกันเหมือนเดิมนะจ๊ะสำหรับ EP นี้โอ้ยังไม่ได้ดิผมยังไม่ได้ให้คะแนนผมยังไม่ได้ให้คะแนนตัวนี้นะฮะก็สำหรับหุ่น SMP Muteki ตัวนี้นะครับผม3อู้ฮูนะฮะ ให้ไป2อู้ฮูละกันนะครับผม ที่ให้2อู้ฮูเพราะว่า คือเรารู้ระบบแปลงร่างแล้วเราปลาบปลื้มตรงนั้นแหละแล้วก็เราก็รู้สึกว่า มันขยับได้เยอะนะฮะแต่ว่าที่ให้2อู้ฮูเพราะว่า ข้อแรกเลยก็คือที่ ตัวเองไม่ค่อนข้างที่ต่อดิบแล้วก็ไม่ได้ทำสีเท่าไหร่แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือพอมันรวมร่างเนี่ยแน่นอนมันขยับได้ฟรีก็จริงนะฮะแต่ว่ามันก็จะมีบางจุดที่แบบมันเก้ๆกังๆเคอะๆเขินๆกันบ้างนะอย่างหัวเข่าเนี่ยโอ้ยหัวเข่าในเวลาที่เรางอเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นนะคือมันไม่ได้ smooth อ่ะคือมันทำให้ขยับได้ก็จริงแหละแต่ว่ามันขยับออกมามันก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ไอ้จุดขยับขาที่ค่อนข้างที่จะแบบค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงแล้วไอ้พวกหุ่นรวมร่างเนี่ยสังเกตหลายตัวแล้วพอแบบมันรวมอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยนะฮะไอ้ตรงข้อต่อขาตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะแกว่งนะครับผมด้วยความที่มันถ่วงนะมันหนักอ่ะเราก็เข้าใจแหละแต่แบบ มันก็ยังหาทางแก้ไม่ได้นะฮะเพราะว่า ถ้าสมมติอัดน้ำยาแก้หลวมเข้าไปนะ แล้วพอมันเป็นร่างแยกอ่ะมันไม่มีอะไรมาถ่วงมาดึงน้ำหนักให้มันช่วยขยับได้ง่ายขึ้นอ่ะมันก็จะหนืดมากนะฮะแล้วก็พอมันอะไรที่มันหนืดมากๆเนี่ยซีรีส์เนี้ยมันก็จะมีการหักกันได้นะครับผมก็ซ่อมเป็นระยะระยะมาหลายตัวนะแต่โชคดีของตัวเองยังไม่หักนะอ่ะ ก็สำหรับ EP นี้ก็ไปก่อนละกันนะครับ EP หน้าเป็นตัวอะไรยังไงฝากติดตามด้วยละกัน ไปเลยจ้ะสวัสดีครับ